เอา ตื่นอย่างนี้
สะออน สะออนกัน
สะออน สะออน สะออนจน สะออนคักสะออนแน่วันนั้น
สะออนกัน สะออนน้ำว้า
เอ้า มา มา มาลูก ไปมา มา
บ่าว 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 หาพ่อไหมบ่าว
กาแฟดิ กาแฟดิ อ๋อ
สะออนกันหลาย น้ำว้าก็ยืนอันเฝ้าพ่อเฮ็ดโซโลอยู่ เด็กน้อยก็ล่างบึมๆ มา ก้านกล้วยคือบ่มาหรอมื้อนี้
มันไม่เห็นเนาะ
น่ะ งามใจโซนแมวโซนหมาเด้ งามใจบ่ใจดีให้กับหมาน้อยแมวน้อย
อย่ามานอนสิลูก
ก้านกล้วย
ก้านกล้วยเอ้ย อ๋อ ไม่ยังว่าได้
สะออน สะออน
มา มาลูก มา มา ก้านกล้วยเอ้ย โอ้ นอน
มันสินอน ทายาให้เขาแน่ยามเช้าน่ะ ท้องใหญ่คักแล้ว 5-6 เดือน 7 เดือน 6 เดือน ท้องโยดแล้ว ลูกดิ้น แม่งามใจ อยากเฟียพ่อ เด็กๆ ก็แล่นวื้อๆ มา คันเห็นพ่อมา อยากเฟีย อยากเฟีย มันสิย่างข้ามบ่ อยากหยอก
ยังสิ นอนซะ นอน นอนตักกันนอน ไอ้ก้านกล้วยประมาณดอกมัน
ระวังเด้อละยามเพิ่นย่างข้ามขา ก้านกล้วย สิหมุนไปหาหมู่ เจ้าต้องถอยมาพี้ ให้เขาไปนอนนำหมู่ นอนลงหั่น หมุนหาหม่องนอน ปึ้ม โอ้ คือลงคอยเป็นแท้ อีหล่าคือลงคอยเป็นแท้ คอยลงก็เป็น คอยโงยลงบึ้ม เอ้า เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า
หน้า หน้า น้ำว้าจ๋า
เบิ่งหน้า
ยังลูกฮะ ดาวยัง ยัง ยัง
ก้านกล้วยคือบ่มาหาพ่อลางเทื่อแท้
นั่นแต่หมูเพิ่น
มันดึก
4 ทุ่ม 4-5 ทุ่มแล้ว นั่นน่ะ
มันดึก วันนี้มันดึก ไฟดับ ไฟหักตะมา
นั่นน่ะ นอน นอนลูก เอา พอนอนทับมันสบายแก้วก็ได้ เอาอีหลา เอาพี่ เอาพี่ดู หางมาพี่ดู เฮ้ย คือแผงหางแกจะบุ
เขียวเอียงบ่
บ่เขียวนะ
คัน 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 หมด หมดไต
ยังกัดลูก ยังใส่ลูก
หมดไต
เอามาพี่ เอาพี่ หางน่ะ ไก่ผุด ไม่บ่ได้จังหวะนี้
กันกล้วยเฮ็ดจั่งใดควายเฮา นี่แต่ตัวเป็นสัตว์ จับสัตว์ควายต้องเบิ่งยามคืนจ้ะ เบิ่งยามคืนสิเห็นน้ำ ต้องจอบดูตอนกลางคืน ทับเบิดเงินหลายแล้วบ่ติด แม่งามตารอบแรกบ่ติด รอบสองนี่ ถ้าเฮาจับแม่นก็สิติดอยู่ดอกเนาะ
น้ำมัน น้ำมันใสเหมือนนั่น
ได้ไปเบิ่งอันหมอนทองบ่ ได้ไปเบิ่งแม่หมอนทองบ่
มาอยู่บ่
ไปเบิ่งน้ำแม่หมอนทอง ดีหลายคันได้นอน คันพ่อมานอนนำได้เฟียน่ะ หลับดังเหือดังเหิน มันว่า เออ ได้กอดได้เฟียดังเหือดังเหิน อันนั้นก็เลาะเบิ่งแม่หมอนทอง เดิกแล้วก็หาววอดวอด
แมงสิ แมงจอยล่ะ
หมาน้อยก็มากัดหาง
หมาน้อยก็มาหยอกหาง โอ้ย แบกไหม แต่ว่าจอบนั่น
กัดหางเขา
มันสึกยังไง เออ
กัดหาง งามใจสิลูกจัดการเด้
บอยกัดของงามใจลูก
ไล่มันออก มันกัดหางควาย
ไปแล้วล่ะ แม่งามใจอ่ะ ว่าเขาหยอกเฉยๆ แล้ว เอา เอา มา เอา
ให้หยอกอยู่ แต่ว่าบ่แม่นให้กัดหางควาย
เอา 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 ลองมึง ลองมึง เอา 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 ขันเขียว ขันเขียว ขันเขียวเนาะ น้ำว้า เขียวลูก เอา หอมกันซะ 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 หอมกันซะลูก หอมกันซะ เอา หอมจุดๆ เลย หอมจุดๆ เลย
หมาน้อยก็มีความสุข คันเฮาพามาเล่น เดิกปานใดก็มาเล่นนำ คันเฮาพามาเล่น เดิกปานใดก็ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าสิบ่มีคลิปลงมื้ออื่น <laughs> เดิกก็ถ่ายเดิก
มาเดิกเลย
ถ่ายความน่ารักของเด็กๆ แต่ละมื้อนะจ้า ว่าตัวนี้เล่นทั่ว เล่นดิ้นพวดๆ อยู่ นอนทับเด้อ หนีเด้อ เขาสินอนลงแล้วเด้อ ล้มบึมแล้วเด้อ ไปเหยียดคอไปใส่เจ้าพอดีนี่ เขากาเหยียดคอไปใส่
มาลูกมา ใส่มา ใส่มา
นั่นน่ะ ไปกาเหยียดไปใส่ เขาสิกาพอดี
มา มา มา
กาพอดีนั่นน่ะ กำลังหมุนกำลังหะอยู่นั่น <laughs> ให้แม่ขี่หลังนี่ คันเขียวน้ำว้าวะ ขี่หลังน้ำว้าตัวโปรด น้ำว้าก็นอน
เนี่ย เนาะ คือนอนเฉยเลยวะ
มันแต่ได้นอนหะ นอนไก่ก็เอา
อย่านอน
<laughs> น้ำว้าลูกรัก แม่งามตา ให้แม่นั่งหน่อยนะ งามตา งามตาให้แม่นั่งหน่อยนะลูก หมาน้อยก็หยอกกันลุมอุ้มลุมอุ้มอยู่จักแม่นยัง
กูนี่โคตรจะนอนกูเนี่ยเนาะ กันกล้วยเสือแท้มื้อนี้นะ
อยู่นอนเหรอ แม่สินั่งกันกล้วยนี่ ลายอยู่นอนติลูก ลายอยู่นอนติ แต่ละวันก็ดูความน่ารักของเด็กๆ นะคะ ดูความขี้อ้อน ดูความขี้อ้อนของน้ำว้า นอนใส่ตากจักหน่อยกันน้ำลายใหญ่อยู่ โกนคอกคอกคอกตัวเพิ่น สิมีหยังน้ำว้า มาดูเด็กๆ ฝั่งนี้กันนะคะ ชบาแก้ว อันนั้นแก้วตายืนอยู่นะ โตเร็วเหมือนกันนะ 2 เดือน น้องใบตอง หมนแม่ลูกสิกินนมได้บุใบตอง ว่าเล่นไปยืนขวางอยู่ โอ้ย เหยียบกันซะเนาะ มา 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 เขาลุกแล้ว เร็ว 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 อีหล่ามา ถอย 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 ถอยเร็ว ถอยเร็ว แม่กล้วยหอมลุกแล้ว รีบถอยเลย แม่กล้วยหอมลุกแล้ว เรารีบถอยเลยใช่ไหมลูก ทางดังพืดๆ อยู่พุ้นล่ะ หวงลูกนั่นน่ะ เนาะ นี่ล่ะ แม่กล้วยหอมลุกแล้ว น้องแก้วตาก็ฟ้าวย่างมา หมุนแล้ว หมุนแล้ว ผีกทางให้น้องย่าง น้องย้าน น้องย้าน ถอยให้น้องย่าง น้องย้าน ชบาแก้ว น้องย้านแม่นั่นแม่ เห็นบ่ น้องเดี๋ยวเบิ่งบ่กล้าย่าง น้องย้าน ย้านแม่กล้วยหอม เขาทางดังใส่ ย้านบ่มีหม่องย่าง ชบาแก้วตันทางย่างบ่ได้
ชบาแก้วมาพี่ลูก มาเร็ว ถอยมา
ตันทางน้อง ฟ้าวย่างอีหล่า ฟ้าวย่าง เร็วๆ ย่าง กล้วยหอม โอ้ย เลยสิซน หางย้านหางสิก้มเขาใส่เด้อเนี่ย ย้าน นั่นแม่กล้วยหอม น้ำว่าก็ได้นอนตักพอละเฮ็ดเลงยิงอยู่พ่อ ขี้โผแข้งลัง <laughs> หากินเก่ง หมาก็หยอกกัน บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ อากาศร้อนร้อน <laughs> ฝนไม่ตก อากาศร้อนมาก อ้วนท้วนสมบูรณ์เด้ หากินเก่งเด้นะว่า จังตัวใดเหี่ยว
นี่แม่นอีก จูนี่เนาะ เหี่ยวก็ตื่นเนาะ
แม่งามใจท้องใหญ่แล้วนะคะ น้ำว้าจะมีน้องแล้วนะคะ แม่งามใจท้องใหญ่แล้ว 6 เดือน 7 เดือนแล้ว 6 เดือน ลูกดิ้นในท้องแล้ว
อยากจะได้น้องก้อนหมูคักแท้
ชบาแก้วฮะ
เอ้า มันยังอ่ะ
กัดกัน
เอากัดหูกัน
กัดกัน กัดกัน เซา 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 กัดกัน ทำคลิปความน่ารัก ความวุ่นวายของเด็กๆ ให้ดูนะคะ มีทั้งความน่ารัก มีทั้งความวุ่นวาย <laughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่เข้ามาดูน้องน้ำว้าไม่ข้ามโฆษณา <laughs> ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ